สวัสดีครับ นะครับคลิปนี้นะครับเป็นวันที่24นะครับ24แล้วนะครับ วันนี้นะครับ กับพาทุกคนมาเล่ การแยกกบนะครับมันเต็มวันก่อนแยกไปได้ไม่กี่กระจังทีนะครับ ได้หนึ่งกระจังเลยวันก่อน วันนี้เรามาแยกเพิ่มนะครับแยกทั้งหมดเลยนะครับที่มีทั้งหมดเราแยกออกไหมนะมันแน่นเกินแล้วครับเลยนะครับเลยจากใต้ตาก็คือแน่นเต็มบ่อเลยครับ <coughs> นี่ก็คือ ผมจุดเด็กนี้นะผมจะเป็นการทดสอบการเลี้ยงของผมนะครับ ว่าเลี้ยงแบบ รอบนี้ผมเลี้ยงแบบ ไม่แน่นแรงนะครับเลี้ยงวันนี้ใหญ่มากมายนะครับ เป็นการทดลองกันเด็กเลยนะครับอันนี้มันแน่นนะครับมันจำเป็นต้องแยกเลยครับ นี่นะครับ อันนี้นะบ่อคัดนะครับบ่อคัดช่องบ้านมันการอยู่บางตานะครับ ทำความสะอาด กระชังเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ดูสะอาดนะครับอาหารเสร็จแล้วนะครับอาหารเลือน้อยๆครับมา นี่บ่อ3 บาทนะครับเล็กเดียว อันนี้บ่อที่แยกเลยก่อนๆนะครับอันนี้ได้เติมน้ำอยู่เลยนะครับ อันนี้นะครับตีมานนะครับตีมานมาช่วยเลือกเคลียร์ปรับพื้นที่นะครับกระชังที่จะต้องใช้ในวันนี้นะครับ ถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากกดแชร์กดไลค์นะครับเพื่อให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ